สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Legend of RolePlay นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมารีวิวระบบนะครับที่เพิ่มมาใหม่นะครับที่อัปเดตมาใหม่เกี่ยวกับในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับณตอนนี้นั่นเองเนาะนะครับก็จะเป็นระบบตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นะครับผมของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนจะไปดูกันนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆด้วยแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจนะครับผมไปเราไปดูกัน โอเคครับสำหรับระบบแรกนะครับผมก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นั่นเองนะครับก็จะทำการเพิ่ม skin ตัวละครนะครับก็จะเป็นตัวกระต่ายนะเป็นตัวกระต่ายสีฟ้ากับตัวสีชมพูนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากได้ตัวไหนนะก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับราคา 2,500 นะครับผมเราสามารถกดซื้อได้เลยครับนี่ก็จะเป็นตัวสีฟ้าประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตัวสีชมพูนะสำหรับที่ใส่ไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเพิ่มความน่ารัก อินดี้มาเต็มเลยนะตอนนี้นะครับราคาโคตรถูกนะรีบมาซื้อก่อนราคาจะขึ้นนะทุกคน แล้วก็นะครับการอัปเดตครั้งที่2นะครับผมก็ไอคอนอาชีพภายใน map นะครับก็จะถูกเอาออกไปนั่นเองนะครับจากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีงานไอคอนต่างๆภายในแผนที่นั่นเองนะแต่ตอนนี้แอดมินเขาทำการเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็นะครับสำหรับการอัปเดตต่อไปนะครับก็จะมีอาวุธ tier 3เพิ่มเข้ามานะครับในจุดที่เรามา craft อาวุธนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีไม้เท้านะครับก็จะเป็นอาวุธ tier 3เลยนะครับแล้วก็ไม้สนุกนะครับแล้วก็ไม้เบสบอลนั่นเองนะครับไม้เบสบอลเนี่ยโอกาสติดนะครับจะอยู่ที่ 30% แล้วก็ไม้สนุกโอกาสติด 40% นะครับแต่ก็เราต้องใช้ขวานด้วยนะ ต้องใช้ขวานของ tier 2ด้วยในการ craft นั่นเองเนาะนะครับแล้วก็อันนี้ไม้เท้านะครับก็ต้องใช้มีดเป็นมีดสั้นๆนะของมันเป็นอาวุธของ tier 1นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าโอ้โห craft ยากมากๆเลยนะสำหรับอาวุธ tier 3นะครับสำหรับไอเทม vibranium นะครับก็ตอนนี้ยังไม่สามารถ craft ได้นั่นเองนะก็จะเป็นตัวสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่สามารถ craft ได้นะต้องรออัพ ทางแอดมินอัปเดตระบบอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับอัปเดตต่อไปนะครับผมก็ตอนนี้ ทางเซิร์ฟเวอร์ครับผมได้ปิดชื่อตัวละครของเรานะครับก็ตอนนี้จะโชว์แค่ชื่อแก๊งบนหัวเท่านั้นนะครับนี่เห็นปะมันก็จะโชว์แค่ชื่อแก๊งบนหัวนะครับเห็นปะนี่ประมาณนี้เลยนะครับชื่อแก๊งก็จะขึ้นบนหัวเลยนะทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกแก๊งหนึ่งนะครับ มีไหมตรงนี้มีไหมไม่มีนะทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่เห็นป่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบชื่อแก๊งนะครับ QC แก๊งอะไรเงี้ย นะประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับชื่อแก๊งนะทุกคน แล้วก็นะครับตอนนี้นะครับผมการเติมน้ำมันในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะเสียเงินแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะ พอเราเติมนะครับเราก็จะเสียเงินนะครับบอกเลยว่าตอนนี้น้ำมันภายในเกมเนี่ยมันก็จะแบบมีราคาขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยเหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับเมื่อก่อนเติมน้ำมันไม่เสียนะครับแต่ตอนนี้เสียแล้วนะครับ บอกเลยว่า ยิ่งหาเงินยากขึ้นไปอีกนะทุกคนสำหรับตอนนี้นะฮะ แล้วก็นะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นกิจกรรมวอชิงธงนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็แอดมินรู้สึกว่ายังไม่เปิดวอชิงธงให้นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปช่วงวอชิงธงมานะครับก็ตอนนี้อัปเดตวอชิงธงมาแล้วนะสำหรับกิจกรรมนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเล่นภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะทุกคนโอเคไหมลองมาเล่นกันดูได้นะครับเซิร์ฟเวอร์สนุกมากๆเลยนะครับคนเล่น200บวกเลยนะครับผมทุกคนนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมบาย